สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีนะครับกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์กลับมาอีกแล้วนะครับ นิดนึงนะฮะ วันนี้เรามีโปรแบบเล่นเกมกันนะครับเพื่อนๆ ก็เรามีโปรก็คือกิจกรรมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ประจำวันนี้นะฮะ คลิปไหนก็ได้ของวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะฮะ ผมจะอัดปกติคลิปเราก็จะอัดมาทั้งวันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ มันเด้งนะฮะ <coughs> ก็จะจับฉลากนะครับ คือเพื่อนๆมาคอมเมนต์แล้วผมก็จะไปนั่งไล่เก็บเลยนะครับ ถ้ากิจกรรม 4 กุมภานะฮะ หมดอายุก็จะเป็นวันผมให้เวลา 10 วัน ถ้าเกิดคอมเมนต์แบบถ้ามีหลายคลิปนะฮะ เพื่อนคนเดียวกันคุณไปคอมเมนต์หลายคลิปก็ได้หลายสิทธิ์นะครับ คอมเมนต์ก็ง่ายๆเลยนะครับ ในแต่ละคลิปของ YouTube อะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้คอมเมนต์ถูกไหมครับ เพื่อนๆก็ไปโพสต์คอมเมนต์ให้ความเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่แค่นั้นเอง ถ้ามี 2 คลิปก็ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปไหนก็ได้ที่ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ภายใน 10 วันใครโพสต์คอมเมนต์อะไรบ้าง ผมจะมาจับแจกนะครับ เครื่องมือ Jungle Scout ให้คุณได้ทดลองใช้ฟรีเป็นเวลา 3 วันนะฮะ แล้วก็ขายของนิดนึงนะครับ แล้วก็มีโปรนะฮะ เรียนแบบจับมือทำควบ eBay Amazon นะครับ อันนี้ดูแลตลอดชีพนะฮะ คุณไม่ต้องแชร์เครื่องมือเพิ่มเลย ถ้าลง 2 คอร์สพร้อมกันนะครับ คอร์สนี้แถมเครื่องมือเลย 30 เดือน อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับ จัดทำใน oatonline.com นะครับ วันนี้เช้าวันนี้ผมก็เข้ามาในเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ เครื่องมือที่ช่วยหาสินค้าขายดีบน Amazon เอ้ยเรามาเล่นเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ เครื่องมือนี้นะเขาจะบอกได้ว่า ranking ที่เราเห็นบน Amazon เนี่ยผมจะพูดเสมอเลยนะครับว่า สินค้าบน Amazon เนี่ยเขาจัดอันดับขายดีด้วย ranking นะครับนี่เข้ามาในหมวดหมู่ Amazon Bestseller นะครับ สมมุติดูหมวด Household Health Household ที่อเมริกานี้ทิชชู่ถือเป็นสินค้าขายดีต้นๆเลยนะฮะ เนี่ยแต่ว่าทิชชู่สำหรับเรา เวลาส่งของเนี่ยส่งไปต่างประเทศอะครับเขาจะดูตามขนาดแล้วก็น้ำหนัก ทิชชู่มันเบาจริงแต่ตามถ้าคิดตามขนาดแล้วค่าส่งเราไม่ไหวนะฮะทำไม่ได้ แต่ว่าผมจะบอกว่านี่เขาจะดูการจัดอันดับด้วย ranking นะครับ ซึ่งอ่ะอย่างทิชชู่ชิ้นนี้นะครับ ในโหมดนี้นะครับ ใน Jungle Scout เนี่ยเรามาเล่นได้ในโหมดนี้นะครับ นี่แล้วก็อันดับ 10 ตรงนี้เป็นสถิติที่ Jungle Scout นะครับ ได้มาจากAmazon นะครับ ว่า ranking อันดับ 10 ในหมวดนี้ทิชชู่เนี่ยเดือนหนึ่งนะฮะขายได้ประมาณ 114,000 ชิ้น เยอะไหม ผมพูดเสมอนะครับ rank ยิ่งมากจะยิ่งขายไม่ดีอะถ้าเป็น rank 10,000 2,000 แต่ 2,000 ชิ้นนี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะผมบอกเลย และผมสรุปนะครับ rank ประมาณ 40,000 ครับ ถ้าเราวิเคราะห์นะฮะ ถ้าเกิดเราจะดูว่าเจ้าไหนแบบเป็นร้านขายดีเลย 40,000สำหรับผมโอเคแล้วครับ ไอ้นี่ก็วันละ 30 ชิ้น เอ้ยไม่ใช่ 300 ก็วันละ 10 ชิ้นแล้วนะ สินค้าหนึ่งขายได้วันละ 10 ชิ้นนี่โอเคมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดคุณมีสัก 10 30 สินค้า มีสัก 30 สินค้า กำไรเดือนเป็นแสนได้เลยครับ และข้อดีของ Amazon เนี่ยนะครับ เป็นการขายออนไลน์ เพราะฉะนั้นในหนึ่งธุรกิจเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นลงทุนแค่ 10 ชิ้น บางทีบางสินค้าเนี่ยคุณจะอาจเริ่มต้นลงทุนแค่ประมาณ 100-200 บาทเอง ขายไม่ได้เจ๊งก็ไม่เจ็บ แต่ถ้ามันขายได้ นะฮะ ถ้ามันขายได้ บอกเลยว่ายิ้มเลย เพราะมันจะออกเรื่อยๆเลยนะฮะเคาะก็คือตอนแรกส่งไป 10 ชิ้นก่อน พอเริ่มขายออกปุ๊บส่งไปเลยฮะ 20-30 ชิ้น เพราะมันการันตีว่าขายได้แล้วครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลย ผมก็เข้ามาใน Jungle Scout นะครับ นี่ในเมนูนี้นะฮะ Product Research นะครับ เพื่อมาหาสินค้า นะครับ ตั้งค่าไปดูโหมดอะไรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเจอตะเกียบนะฮะ จริงๆ ไม่ได้วันนี้หรอก เมื่อวานผมมีคลาสสอนนะครับ Amazon จับมือทำผ่าน Skype กับเพื่อนๆนะครับ ก็แบบเนี่ยสุ่มกันหาเงี้ยตั้งค่ามั่วๆไปเลย หามาเจอตะเกียบ ซึ่งมันเป็นสินค้าใกล้ตัวมากๆ ถูกไหม สินค้าชิ้นนี้นะครับที่ผมเจอนะครับ rank อยู่ที่ 3,123 นะฮะ ในโหมด Kitchen ลองเข้าไปดูสิ 3123 นะฮะ ในโหมด Kitchen จะขายได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ 3123 2,000 ชิ้น 2,000 ชุดสำหรับสินค้าตัวนี้ ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ 2,000 ชุด 2,001 ตีไปดิ ตกวันละกี่ชุดนะฮะ 2,001 หาร 30 วันละ 70 ชิ้นครับตะเกียบเนี้ย เคยเห็นไหม ผมว่าหลายๆคนเคยเห็นนะ โอ้ นะครับ ขายดีมากนะฮะ เราก็เลยจะมาวิเคราะห์ ผมก็คำว่า chopstick นี่แหละนะครับ แปลว่าตะเกียบเนี่ย ลองเช็คก่อนว่าคำนี้มีคน search ไหม พอเช็คแล้วปุ๊บ เราก็มาที่เครื่องมือนี่ฮะ Keyword Scout เป็นเครื่องมือของ Jungle Scout นะครับ Keyword Scout เพื่อ ถ้าตอนที่เราจะวิเคราะห์เนี่ย เราจะหาคำที่คน search เยอะสุดก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้ไอ้ chopstick เนี่ยคน search เยอะสุดไหม ผมก็เลยมาวางก่อนในเครื่องมือตัวนี้ และใน Jungle Scout นะฮะ Keyword Scout บอกว่ามี keyword ที่เกี่ยวข้องประมาณ 1,000 คำ ไอ้คำว่าเกี่ยวข้องเนี่ย ข้อดีคืออะไร เราไม่ใช่ประชากรสหรัฐ เราไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษ เราไม่รู้ว่าฝรั่งเรียกว่าอะไรบ้างนะฮะ มันก็จะมีคำว่า chopstick chopstick reusable อันนี้ก็คือเหมือนเอามาใช้ใหม่ได้ มันจะมีแบบตะเกียบแบบใช้แล้วทิ้ง เห็นไหม หรือเรียงสลับกัน reusable chopstick แล้วก็เขียนไม่ติดกัน chopstick ก็มี โอ้บางทีเวลาเราขายของตะเกียบเราก็ไม่รู้ว่ามีฝรั่งเขียนไม่ติดกันด้วยต้องหมื่นกว่าคนที่เขามา search เราพลาดลูกค้าไปหมื่นกว่าคนเลยนะหมื่นกว่าคลิกเลยนะ chopstick for kids ก็มีอ๋อตะเกียบเราใช้สำหรับเด็กได้ไหม ไอ้นี่ lightsaber เป็นแบบเหมือนดาบ Star Wars นะฮะก็แต่นี่ของเราคงไม่ใช่นะครับ metal ก็ได้เขาก็มาหาเหมือนกันนี่คนหาต้อง 8,000 คนถ้าของเราเป็น metal ได้ไหมอันนี้ก็ kid chopstick cooking เห็นไหมไอ้นี่ได้โอ้นี่ไม่ใช่นี่เป็นตะเกียบแบบใหญ่ๆเลยเวลาทำอาหารนะครับ training โอ้ training ทำไมต้อง training wooden เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยว่า ข้อดีนะฮะของเครื่องมือ keyword เนี่ย มันจะทำให้เราได้ keyword คำใหม่ๆที่เราคาดไม่ถึงนะฮะแล้วสุดท้ายแล้ว chopstick เป็นคำที่คน search เยอะสุดซึ่งมีคน search ตั้ง 108,000 คนเอ้ย 80,000 คนนะฮะ นี่เกือบ 200,000 คนเลยนะใน Amazon และนี่เขามีให้วิวด้วยธุรกิจนี้ช่วงนี้เป็นยังไง กราฟผมไม่ต้องเล่าอะไรมากนะเรื่องกราฟเนี่ยทุกคนน่าจะเดาออก ถ้าดูตามกราฟของคน search นี่คือข้อมูลใน Amazon เลยนะครับ ล่าสุดคน search ตั้ง 40,000 คนใน 7 วัน ช่วงเดือนมกรานะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 น่าเกลียดมากนะครับแล้วก็เทรนด์กำลังโตมากในช่วงนี้แต่นั่นแหละ เราก็ ไปดูหน่อยว่าอ่ะ chopstick แหละนะครับคำนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูที่เครื่องมือเน็ตนะฮะเน็ตนี่ก็จะเป็นกำไรลบต้นทุนนะฮะมันจะมีต้นทุนของเราซึ่ง Amazon ไม่รู้ค่าขนส่งกับค่าสินค้าซึ่งดูแล้วนะฮะเน็ตออกมาราคาดีงามมากนะครับ3ตัวนี้อ่ะ นะครับนี่ก็จะเป็นแบบไอ้นี้เลยไม้แบบคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับหรือใส่เป็นกล่องนะฮะเซตละ5ไอ้นี่เซตละ6นะครับ เฮ้ยก็ขายดีนะครับขายดีมากเลยนะฮะนี่ดูแรงดิเห็นไหมนี่แรงหลักพันหมดเลยที่เราคุยกันแหละยิ่งแรงน้อยแปลว่าขายดีนะครับ โอ้โหธุรกิจนี้แรงดีมากแล้วคุณดูดิ มีคนเอามาขายเมืองไทยต้นทุนอย่างเงี้ยคู่ละ4 บาท นี่ขนาดเมืองไทยแล้วนะ ตะเกียบไม้ตะเกียบสไตล์ญี่ปุ่น10 คู่อ่ะ10 คู่ถ้า10 คู่อันนี้ก็เหลือ5 บาท เห็นไหม ต้นทุนไม่ได้แพงเลยนะเนี่ยนี่คือใน Shopee เลยนะครับ แล้วก็ดูร้านที่เขาขายแบบมีสินค้าเป็นหมื่นๆคู่อ่ะ พวกนี้เขาจะขายเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ถ้าสินค้าน้อยจะไม่เอาอย่างเงี้ย25 ชิ้นก็ไม่ไหวแค่นี้เราต้องไปหาเองหรือดีลกับเขาว่าคุณมีของเพิ่มไหมถ้าเราเอาของคุณมาอะไรประมาณเนี้ย ดูแล้วเหมือนมันญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ย นะครับ เราก็ดูได้นะครับ แต่ถ้าของน้อยอย่ามาทำ Amazon เลยนะฮะต้องดูร้านที่เขามีของเยอะๆนะครับ 300 ชิ้นจริงๆก็ไม่ได้เยอะเลยนะ หรืออาจจะไปหาแหล่งข้างนอกใน Google Search แต่ก็เทียบราคากับใน Shopee ก็ได้นะครับ หรือจะไปหาเว็บจีนเลยนะฮะ1688นะครับได้หมดนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นดูในแง่ของขายดีแล้วก็ราคาถือว่า work นะครับอ่ะแล้วเทรนด์ฮะเทรนด์ในGoogle นะครับ ดูเส้นกราฟเห็นไหมขึ้นแล้วก็ search หาหลักแสนนะครับ peak สุดมี 200,000 เกือบ 300,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตะเกียบมันเล็กนะมันเล็กแล้วมันแพ็คโอ้โหยิ้มเลยเพราะฉะนั้นผมกล้าพูดเลยนะครับเพื่อนๆ ธุรกิจตะเกียบ น่าลงทุนนะฮะเริ่มต้นบอกเลยว่าเริ่มต้นลงทุนหลักร้อยได้ที่จะเริ่มส่งไปลองทดลองขายบน Amazon นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่แชร์เครื่องมือกับผมนะครับเวลาทำแล้วนะครับ keyword จาก Chopstick เนี่ยไปเก็บมาด้วยนะครับจาก Keyword Scout นี่แหละตัวที่จะทำให้สินค้าที่คุณเอามาแล้วเนี่ยมีคนหาเจอมากขึ้นเพราะคน search มี keyword ที่เรารู้มาว่ามีคุณลูกค้า search คำว่าอะไรบ้างนั่นคือการเพิ่มโอกาสขายในอนาคตให้กับคุณด้วยนะครับ อ่ะ คลิปนี้สรุปนะครับตะเกียบโคตรน่าทำเลยจริงๆนะฮะเพราะว่าลงทุนแค่หลักร้อยด้วยนะครับเจ๊งไปก็ไม่ได้เจ็บมากแต่ถ้าเราปั้นจนมันขายได้แล้วกินยาวครับเป็นหนึ่งในธุรกิจที่รวมกันสัก30ตัวในอนาคตให้กับเพื่อนๆนะฮะถ้ามีตัวนี้แล้วแล้วคุณทำได้ธุรกิจ30ตัวกำไรเดือนละแสนบน Amazon ไม่ใช่เรื่องยากนะครับลองตั้งใจทำกันดูนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับผม นะสอนแบบจับมือทำการันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100% นะฮะดูแลตลอดชีพแต่ ลดราคามาก็มีนะฮะจะมีลดราคาแล้วก็เรียนแบบออนไลน์ก็มีแต่ช่วงนี้นะฮะย้ำนะฮะโปรโมชั่นที่แนะนำให้เลยนะครับเรียน ebay ควบ Amazon แถมเครื่องมือ30 เดือนปกติเรียน ebay เรียน Amazon เนี่ยคุณต้องแชร์เครื่องมือเพิ่มเสียเงินเพิ่มนะแต่วันนี้ผมมีโปรให้เลยว่าถ้าเรียนควบวันนี้นะครับ ebay Amazon จัดไปเลยฮะเครื่องมือ30 เดือน แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับตั้งแต่ของวันนี้เลยเฉพาะวันนี้นะฮะแล้วก็จะจับฉลากวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์ด้วยนะฮะจับฉลากทดลองใช้นะครับจะเป็นคลิปไหนก็ได้ขอให้เป็นคลิปที่ผมอัปโหลดใน4 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นกำลังใจกับโอ๊ตออนไลน์ง่ายๆนะครับเพื่อนๆแค่เห็นคลิปนี้บน YouTube นะครับช่องนี้โอ๊ตออนไลน์ก็แค่ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจแค่เราเห็นว่ามีเพื่อนๆมาติดตามเราเท่านี้เราก็ happy แล้วจะเรียนไม่เรียนก็ไม่เป็นไรนะฮะหรือถ้าเจอช่องทางอื่น Facebook IG อะไรพวกนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นิดนึง ไม่ดีกว่าไม่ต้องกล่าวว่าจะให้แชร์หน่อยไม่ต้องแชร์คอมเมนต์ก็พอเลยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ